จับปลาครับพี่น้อง
ไป กำลังหันมาดู
ปลา หากินง่ายๆ
ไม้อยู่
หากินแบบง่ายๆเลยนะนี่
คิดกำลังคิดต้มมาม่าคอยแต่คนว่าปลาก็ยังคิดอยู่นะ
เดี๋ยวมันขึ้นมา
เดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวมันขึ้นมา เออเดี๋ยว นี่ลมอ่ะ
โอ้มันมาจากคลองนี่เลยนะฟ้า
แม่นสงสัยน้ำไม่ถึงโลนก็เลยต้องเดินถึง
ปลาดุกนู่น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 สองตัวเลยดูดู ดู สองตัวเลย ดูดูดู โอ้ จับปลาก่อนครับ ผมไม่มีรองเท้าบูทนะ จับไม่ได้ ครับ ไม่มีร่มพี่ หน้าออฟฟิศ ของมาส่ง เดี๋ยวดูปลาก่อน ปื้อ เยอะจัด ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ ปลาวิ่งจับปลาครับ เนี่ยมันขึ้นมาตามนี้นะ พี่ เต็มเลยนี่ เดี๋ยวจับปลาก่อน ว้ายปลาปลาปลา ว้าว นี่ครับปลาดุก ฮะ มา สวยงาม ไหนอีกตัวหนึ่งนี่ เฮ้ย ไหน ผมว่ามันไปถึงนู่นแล้วนะ โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ดูครับพี่น้อง ใสสวย ว้าย โอ้ ไม่ได้ นี่ต้องจับ สายสวยครับ หากินง่ายๆครับ ตัวนี้หายตัวหนึ่งครับ นู่น เห็นแล้วเห็นแล้วไปนู่นแล้ว ฮึบ เดี๋ยว ไหน ไป ไป นู่น ได้4ตัวแล้วพี่ไปเมื่อกี้4ตัว ตัวนี้แหละ ไปฝั่งโน้นครับ เนี่ยอยู่ใต้เหล็กเนี่ยตัวหนึ่ง ยังไม่มา โอ้เยอะนู่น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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้ มีแต่ไซส์สวยๆเลยเนาะพี่ ปลาดุกอะ
ไซส์แบบนี้มันต้อง ทอดอย่างเดียวมั้งทอดย่าง
ต้มใส่อะไรนะ
ต้มอ๋อแบบ
ใส่ใบอะไรนะพี่อีออมเหรอ
โอ้ ออกแล้ว
นู้ใครเรียก เดี๋ยว
หางมันต่ำไปเนาะ
แล้วผมจะไปยังไงทีนี่เรียกอยู่นู่น รองเท้าก็ไม่มี ไปเลยเนี่ยนี่ <laughs> มาพี่ ไปงี้เลย มันเต็มครุแล้วนะ นู่นนู่นอีกตัวนึงนู่น ใช่ไหมนู่นนู่นพี่ขึ้นอยู่นู่น <laughs> ปลาหมอ ไปดีแท้ ไป
น่าจะเยอะอยู่
ครับ
งูน่าจะเยอะอยู่
นู่นนู่นนู่นแกจับอยู่นู่นเต็มเลย นู่นนู่นนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันมาเป็นแถวเลยนะพี่ โอ้
มาคนแรกอ่ะโอ้ยรู้จักเลย
ไม่ได้เอาครุยาวมาหลังรถ เต็มแล้วนี่ ตรงนี้
ปลาดุกนั่นละมองเดียวกันน่ะ นั่นน่ะหางปลาดุกกับหางปลานั่นอยู่นำกันเนี่ย
หมอ
เอาแล้วปลาหมอ
โอ้ปลาหมอเมื่อกี้ปลาดุกเมื่อกี้น่ะ
นี่อยู่
เอ๊ะ นี่พี่เอาที่ตักง่าย เออ
แลกกันเด้อ
ครับ
แลกกันเด้อไปขนฟืนในเที่ยวนึงเด้อ
ไม่ไปหรอกป้า
ไปเด้อ
ในกระโดดปุ๊บ เจอหลุมระเบิดช่วยเนี่ย
ครับทีนี้บ๊ายบายครับ